มี FC ถามมา ว่า อันอยู่ในสมาคมไปตีปิงปอง คนโสดมีไหม มีครับพี่น้อง โสดก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เปอร์เซ็นต์ ที่ไปตีปิงปอง ระหว่างผู้หญิงผู้ชายเนาะผู้ชายก็จะมากกว่าผู้หญิง สมาคมนี่ก็คือ ส่วนมากก็คนเกษียณ คนที่เขาว่างงานบ่ได้ทำงานนั่นสินะคะ เขาไปเล่น เขาไปตีปิงปอง ออกกำลังกายได้สมาคมกับหมู่พวกอย่างสิเนาะ แล้วคนโสดเขาจีบกันยังไง มีคนโสด ที่จีบกันแล้วแบบสำเร็จน่ะได้อยู่นำกันไหมคะ เขาก็จะตรงๆเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่มีการพูดจาแท่โลม หรือว่า เว้าหยอกหมาหยอกไก่บ้านเฮาเอิ้นหมาหยอกไก่เนาะ แบบนั้นจะไม่มีจะไม่ใช่ ก็คือแบบ เห็นเขาแค่ถามคุยกันว่า คุณเต้นรำเป็นไหม ผู้หญิงถามผู้ชายนะ ผู้ชายก็ตอบว่า เออฉันเต้นรำเป็นอยู่นะยังสินะ อันนี้คือแบบ เขาสานสัมพันธ์ไหมคะเขาเริ่มคุยกันประมาณนี้ ถ้าพูดลักษณะอย่างนี้เหมือนกับว่าเป็นการเริ่มต้นจีบกัน ของผู้หญิงของผู้ชายเนาะค่ะ แล้วเขาก็ชวนกันทดลองเต้นรำตรงนั้นเลยนะคะ ตรงใน stadium เนาะ มันจะกว้างใช่ไหมคะ แล้วเขาจะจัดพื้นที่ ส่วนหนึ่งมุมห้อง เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้สำหรับนั่งพักเบรก กินชากาแฟสินะ ช่วงเวลานั้นแหละ ที่เขาจะคุยกัน ก็เห็นเขาลุกขึ้นเต้นรำเลย พอคนอื่นเห็นก็จะวีดวิวอยู่นะคะแบบแซวกันนิดๆแต่หลังจากนั้นก็ ไม่ได้แซวกันแบบเลือนลังหรือว่าเออคู่นั้นเป็นไงสันสิจะไม่มีการพูดถึง เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วประมาณนี้ไหมคะแต่ว่าคู่นั้นก็ไม่ไปต่อ แล้วมีอีกคู่หนึ่ง ที่เขาไปต่อ ก็คือไป อยู่นำกัน แต่คนที่เขามองตากันแล้วเขาจะจีบกันนะ เขาจะนั่งคุยกันต่อ แต่ว่าไม่ใช่มีการพูดแท่โลมหรือพูดจาลวนลามหรืออะไรนะคะ เขาจะเป็นคนสุภาพให้เกียรติกัน เขาก็จะคุยกันคนอื่นก็จะลุกหนียิ้มยิ้มแล้วก็จะลุกหนี ให้เขาได้คุยกันนี่ยังสิไหมคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คุยกันแบบ เออ แบบไม่ตีปิงปองเลยยังสินะหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะนัดคุยกันนัดกินข้าวกันสานสัมพันธ์กันนี่ยังสิไหมคะ จะเป็นแบบนั้น แล้วที่ว่าสังคมฝรั่งอ่ะ ความเสมอภาคเท่าเทียมกันน่ะ จริงไหม จริงค่ะ อยู่ในสมาคม 30-40 คนเนี่ย พี่น้องผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เขาจะนั่งคุยกันปกติ เวลาจิบชากาแฟหรือคุยกันทักทายกันก็จะเป็นปกติ จะไม่แบบว่าเห็นผู้หญิง สวยแน่กะสิแซวกะสิพูดจาแท้ลม อีหยังสินะคะไม่มี เขาจะคุยกันปกติเลยไปไสมาไปเที่ยวไสมาวันหยุดไปไหนบ้าง หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวแต่ว่าโดยมารยาทแล้วเขาจะไม่ถามกัน เรื่องครอบครัวลูกเต้า แต่ถ้าสมมติว่าเราจะพูด ก็พูดเลยคนอื่นเขาก็แค่ฟังสิไหมคะ แล้วก็ ไม่ เวลาฟังก็คือแบบว่าบ่ได้ไปแทรกแซงคำเว้าว่า อย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมไม่มีค่ะพี่น้องค่ะเป็นการสนทนาที่ละมุนละไมไหม แล้วเราผู้ฟังก็ไม่เก็บเอามา เว้าต่อหรือว่าคิดต่อเรื่องของเขาอย่างสินะ ฟังแล้วก็แล้วไปฟังแต่ว่าเขาฟังแบบมีวัฒนธรรมรุ่นนี้ใช้คำนี้จริงๆนะคะ คือ ไม่แทรกระหว่างกลางก็เนาะ คนที่เขาชอบพูดเขาก็พูดไปคนที่ชอบฟังก็ฟัง ฟังอย่างแบบเป็นผู้ฟังที่ดีจริงไหมอย่างแฟนรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ชอบพูด เขาก็จะเป็นนักฟัง เขาก็จะคุยกันอ้าวสักพักหนึ่งก็จะชวนกันไปตีปิงปองทีนี้ถ้าคนที่ คลิปก่อนรุ่นนี้พูดเรื่องว่า เขาจะไม่แบบว่า ไปตั้งกฎเกณฑ์กันแม้ว่าคนนี้อยู่ฝั่งนี้คนนี้อยู่ฝั่งนี้เหมือนรุ่นนี้เคยทำ ซึ่งเขาไม่ทำแบบนั้น ก็คือคุณจะเล่นดีหรือไม่ดีเมื่อไปตีอยู่เป็นคู่แข่งกันในโต๊ะเนี่ย ก็คือ ทุกคนก็เล่นไปตามปกติ แต่ ถ้าคนที่เล่นเก่งบัดนี้ เขาก็จะแบบว่า เขาสิ มันเห็นฝีมือกันแล้วเนาะค่ะ มันสิไหลไปหากันเอง ก็คือเวลาวางโต๊ะปิงปองเนาะก็จะมีอยู่สองแถว แถวละห้าแถวละห้าโต๊ะ โต๊ะละสี่คนเนาะมันเล่นคู่ คนที่เขาตีเก่งเขาก็จะไปอยู่ฝั่งหนึ่ง ไปตีด้วยกัน บางทีเขาอยากแบบว่าลองฝีมือสินะอยากมาเล่นกับคนที่เล่นมอมอแม่แม่อย่างพวกเรื่องนี้จะเรียกว่าเล่นมอมอแม่แม่เนาะเล่นเอาสุขภาพนะบ่ได้แบบอู้คนเขาเล่นเก่งๆจริงๆนะคะฟาดไปหนาเน็ตเนี่ยโอ้โห พี่น้องไม่เก่งจริงๆก็รับลูกไม่ได้สิไหม เล่นกันคนเก่งก็คือเล่นเก่งอยู่นะ ทีนี้ในกลุ่มที่เล่นมอมอแม่แม่นี่ ถ้าสมมติว่าเขาอยากเล่นแบบ อยากเล่นแบบจริงจังแน่จักหน่อยสินะ เขาก็จะชวนกันในทีมในโต๊ะนั่นแหละโต๊ะที่นั่งพักเบรกนั่งคุยกันน่ะ พอเขาคบคู่แล้วเขาก็จะออกไปยังสิไหมคะ คนที่แบบว่ามอมอแม่แม่ว่าท่านมีคู่กันเลี้ยวบังตากันมอมอแม่แม่ก็ป้าเขาไปเล่นท้องสิไหม มันกะบ่มีปัญหา จะไม่มีเรื่อง ผู้หญิงผู้ชายเนาะนั่งคุยกันเนี่ยถือว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เจอกัน 3-4 วันบางคนเขาเล่นทุกวัน มันจะมีสโมสรมีสมาคมให้ หลายเมืองหลายหม่องอยู่ในโซนใกล้ๆเคียงกันนี่แหละพี่น้องคะ เขาก็จะไปบางคนเล่นทุกวัน อย่างพวกรุ่นนี้ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นอีก1 วันก็คือเล่นใน1 อาทิตย์เล่นปิงปอง4 วัน มันพบกันบ่อย เวลาเจอกันก็จะทักทายกันธรรมดา จะไม่มีแบบโอ๊ยเล่นน้ำผู้หญิงตีผู้หญิงเล่นบ่เก่งคือหยังสั่งสิจะไม่มีแบบนั้น คือเขามาเล่นเขาเอาสุขภาพเอาเพื่อนเอาหยังสิเนาะค่ะ คือมันเป็นสังคมที่แบบว่า ไม่ได้รู้สึก กระดากอายหรืออีหยังสมมติว่ารุ่นนี้ไปเล่นแล้ววันนั้นแฟนไม่ไปยังสิไหมคะก็จะธรรมดาทุกคนก็จะ ทักทายกันแล้วก็จะถามว่าเอ้าแล้วปีเตอร์ล่ะจังสินะ เราก็บอกว่าปีเตอร์ไปธุระนู่นนี่นั่นแล้วก็จบไป แล้วก็พากันไปเล่นจังสิไหมคะ เขาก็จะแบบถามโดยมารยาทน่ะทุกคนก็ถามกันแค่นั้น แล้วขนาดว่าไปตีปิงปองนำกันหูจักกันมาโดนแล้วสิ5 6 7 ปีจังสิแม่พี่น้อง เราแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าคนเนี่ยก่อนเขาสิเกษียณเขาเฮ็ดงานหยัง ถ้าเขาไม่เล่าให้ฟังก็จะไม่ถามกัน เจ้าโสดติหรือเจ้า ยังอันนี้อยู่ติหรือยังเสียกับบ่มีผู้ถามเลยค่ะ มันเป็นการแบบเป็นสังคมแบบ บ่ถามลึกไหมบ่ล้วงลึกจังซี่ไหมคะ ถ้าเพื่อนพูดให้ฟังก็อ๋อจังซี่ไหมเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็น ล่ามภาษาญี่ปุ่น เขาก็มาอยู่ตั้งแต่เขาอายุ20กว่าเขาบอกจนตอนนี้เขา70กว่าแล้วนะคะ70 73ก็ยังแข็งแรงแล้วก็หน้าตาดี เขาพูดให้ฟังว่าอาทิตย์ที่แล้วเขาไปรับจ็อบนะ มัน ล่ามมันขาด ทีนี้ทางหน่วยงานที่เขาทำงานอยู่เขาก็เรียกตัวไปทำงานจังสินะ3 วันเขาบอกทำงานแค่3 วันก็สนุกดีฉันชอบนะเขาก็พูดอย่างนี้ก็เลยอ๋อคนนี้ทำงานเป็นล่ามจังสิไหมคะ แล้วคุยกันก็ เขาก็จะทักทายภาษาไทยเนาะว่าสวัสดีค่ะอย่างสินะ ก็ถามเขาว่าเคยมาเมืองไทยบ่ สิเขาคนที่เป็นล่ามนี่พูดเก่งนะคะ เขาก็เออฉันไปเที่ยวเมืองไทยแล้วห้าครั้ง ถ้ามีโอกาสฉันก็ยังอยากไปอีก เขาบอกเขาประทับใจ ประทับใจทุกที่เลยจังสิไหมผู้คนก็น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างสิเนาะ พี่น้องคะ บอกแป๊บหนึ่งก็หลายแล้วนะที่ จึงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า